คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 นะครับ อยู่ในส่วนของเกมยิงปลาเหมือนเดิมครับ เข้ามาที่ค่ายเกม kagaming นะครับ ก็จะเจอเกม ยิงปลาตรงนี้นะครับ 20 เกมนะครับ เข้ามาที่ค่ายเกม kagaming ก็จะเจอตรงนี้ 20 เกมนะครับ ผมจะไปตามล่าเรือโจรสลัดปลาหมึกกันอีกทีครับ ที่ King Octopus ครับ อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพียงแค่ปลายนิ้วช่วยกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะครับ ผมจะไปที่ห้องบอลก่อนครับวันนี้ เนาะห้องบอลนะเอาไปที่ห้องบอลครับ นะโหลดไปนิดนึงนะสายขวาอย่าเอาตำแหน่งยิงไปโดนนะครับ มันจะเปลี่ยนโหมดกันทันทีนะครับ ผมขอเริ่มไปที่ 8 บาทครับเอา7 บาทดีกว่าเอา4 บาท 4 บาทก่อนนะครับไปครับ4 บาทก่อนครับ เริ่มไปที่4 บาทครับ โยกย้ายใส่สะโพกด้วยงบที่ 1,000 บาทนะครับ ไปครับโยกย้ายกันไปปลาเยอะดีนะปลาเยอะดี ไม่รู้จะตายให้เราเยอะไหมนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับ เราไปดูกัน วัวพระขึ้นมาเป็นไงครับวัวพระขึ้นมา โห ลำบากเราแล้วนะ ลำบากหน่อยนะครับตอนนี้ ดูแล้ว โอ้ย คุณจะระเบิดให้เห็นเลยนะ อุ้ยยา ได้มาเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห ได้ของยากมากนะวันนี้อุ้ย ได้ของยาก โอ้ร้อง มาแล้วครับไอ้ปลาหมึก ไอ้ปลาหมึกมาแล้วไอ้ปลาหมึก ปลาหมึกมาแล้ว ยิงไม่ได้ครับยิงยากผมขอไปยิงเรือดีกว่านะ ยิงเรือครับไปครับ4 บาท ปล่อยครับ4 บาทคือปล่อยเลยนะ จะเป็นอย่างไรครับ1 ไม่มาให้ครับไม่มาให้เหมือนเดิมครับวันนี้ย่ำแย่ครับบอกได้เลยครับวันนี้ย่ำแย่ทั้งหมดไปเลยนะครับ ถอนหายใจทั้งเฮือกเลยนะครับ เกลี้ยงเลยนะเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ จะมาแก้ตัวให้กันนะครับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับ <coughs> สวัสดีนะครับ